กูรูเลขเด็ดสวัสดีค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะค่ะคลิปนี้เป็นแนวทางของหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจพิเศษปกติและ VIP แนวทางหวยฮานอยวันนี้จะมีเลขเด็ดอะไรเชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ เตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางความน่าจะเป็นของตัวเลขโดยเก็บจากสถิติและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการชมทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบและทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ทางหวยฮาหนอยรอบเฉพาะกิจพิเศษปกติและ v i p งวดประจำวันที่1พฤษภาคม2567เลขเด่นวันนี้1 2ตัวเจาะ08 หนึ่งสองสองแปดสามสองสามสี่สี่หก เจ็ดสาแสามและ9กสองชุดสามตัว 1> 6 1 2 8 3 4 8 9 0และ2 9 2เเป็นแค่เพียงแนวาทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และ กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็กด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะเป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ